เอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นสลามเอเลี่ยนนะคะ
เอาลูกมา
ไหนดูสิ
เราจะมา
ลองมา
เล่นกันเลยค่ะ อันนี้สีเขียว
ไหน ใส่ดูสิ
เดี๋ยวมาหาแม่ก่อนทำไมอะไรติดตาม ขยับมานี่ก่อน เนี่ย
มันติด
ทำไมติดตามแม่
ระวังมันติดมือได้
ตอมตอม ตอม
มันต้อง
เป็นแบบนี้มันคือบนเหนียวมันคือติดมือค่ะ
อ้าว
เออ คือว่าเป็นเสียงเขาค่ะ
เสียงมันแน่น
เอาคือเป็นแบบนี้มิวสิก
โอ้จ้า นี่ตัวนี้ยังติดมือนี่
มันแม่นอยู่บ่นี่
นี่ยังติดมือนี่
มันแม่นบ่นี่ บ่แม่นเด้นี่
แม่น
บ่แม่น
แม่น
ติดมือเนาะ
เว้ย
มวยหนูยังไม่นวดเลยเนาะหนูไม่อยากนวด
ตอม
ค่ะสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกันดูเลย
เอาแล้ว เดี๋ยวอยู่วันนี้นอนกอดใคร
เสียงจิ้มมันเป็นไง
วันนี้นอนกอดใครชี้ นอนกอดใคร ชี้
เสียงจิ้มแม่นมาก
นอนกอดใคร นอนกอดใคร กอดใคร
ยืดมากด้วยนะคะ
กอดใครชี้
ฮะ
กอดใคร
เอามาเบิ่งดูสีอื่นนะ
กอดใคร
ที่นี่ค่ะเบิ่งมันติดมือ
จักบาทนี่
เอ้ยไปนอนกับน้าฝนเลย ไปเลยไป
สีขาว
ไม่ให้นอนด้วย เอา
ไอ้หนูจะนอนกับใครทำไมนะนอนกับใครชี้ชี้หน่อยนอนกับใคร
โอ้
สกปรก
น้ำลายเอเลี่ยนนี่
ไปกอดตา
มันไม่เป็นสลามมันเป็นน้ำลายเอเลี่ยน
นอนกับยายเหรอ แม่มานอนเจ้าเด้อ ไปนอนกับน้าฝนก็ไปไป
นอนกับใคร ปะเอาปะ อันน่ะนอนนานเนาะ
แย่ กินซางส่งเลย
น่าอ่านว่ายังนี่
แอะมันติด
สียังนี่
เดินเชียบตูดเดินเชียบตูดเดินเชียบตูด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 
สียังนี่
มันติดมือมิว
สียังนี่
ทอง
ทองบอก
ให้เขียน
หนู ขาว เขียว อันต่อไปนะคะ
แอะ
มัน ไปจำมันหน่อย
แม่บักเพลงไง
เอาไป
โอ้ยแม่ยัง
ซื้อมีเพจบอก
มันสีได้เมียบ้านเพราะเป็นจัง
เอาอย่าเอาไปปนกัน
ไม่ได้ปน
นี่
มันเป็นสี เป็นเออมันบ่เป็นอันน่ะ คือกาวนี่ล่ะ แอะ ติดมือ นี่มันติดมือให้
กระหนูขันกระลุ้นกระลุ้นกระลุ้นเลย กระลุ้นกระลุ้น กระลุ้นกระลุ้นเลย
เดี๋ยวไปสิเราให้ไหมหรอกไป
นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไอ้หมอแต่กูแบบไม่ไปไหนหรอก จะให้กูสว่างสมอง
เอาไป
ว่า
โอ้ยโอ้ย
คิ้วเราก็ได้กินเรา คิ้วปลาหมึกดิ
อันต่อไปฟ้านะคะ ติดมือมากตัวนี้ อยู่ติดมือจนน้อยโอ้ย ตัวนี้ติดมือได้นี่
สิอยู่ดีนี่แหละกูว่าไม่ได้ไปใส่หรอก กินแล้วกูว่ากูว่า
นี่บ่มักจะเทียบปลาหมึกกัน มันเหม็น
มันก็สิเหม็นไปใส่มันเคยได้ยินเพิ่นว่าติ
ได้ยินหยัง
ของเหม็นกินดีมีแต่หีกับปลาหมึกด้วย
โอ้ยติดมือ
มันก็เป็นคนละแนวอยู่เห็นบ่
เบิร์น
บอกคือหลาย จังศูนย์น่ะเหม็นตัวผันยางหนี เหม็นหีผันยางใส่ กินแต่ข้าวแม่
จะพอกินได้เอาไปฝากได้หน่อยไปตอนนี้กินไป
โอ้ยปากจะได้ปากไปกูบอกว่ายั่งจักเทีย
เป็ดเป็ดเป็ดฝากได้ละ
มันก็เป็นแต่ยั่งเลยกันปากเขาเนี่ยไงแต่วันบักทั่วกูกับว่ายั่งบักม่วงกูก็เหมือน
ฝากข้าวเดียวนะเขากินหรอก
ว่าแต่ได้ฝากอีกูจัดการไปเจ้านั้นในเด้อ
จัดการเนี่ย
บอกมึงแต่ละปากกูอีกไหม เป็นจังสีก็มันจังยัง
สบาย
ไปเที่ยวนะ
สบายใจ
จะติดมือมากเดี๋ยวเราไปลองกันนะคะ
แม่
1 นาทีผ่านมา
เจ้าเคยไปตัดสินที่ไหนบ่ครับ
โอ้สิครับว่าคุยบ่ว่าจะต้องสามต้องห้าต้องเจ็ดต้องที่เอ็ดต้อง
สี
ตัดสินมาหมด
ไปเบิ่งสู่ช่อง โดยเฉพาะวันศุกร์2 ทุ่มกว่าๆในลังมือก็มีลังมือก็มี
การประกวดรอบชิงชนะเลิศ
รอบชิงมาจะใส่คสชนี่แหละ
โอ้สีขาวนะคะ
ขอเวลาอีก วันนั้นจะได้คนจะ
แม่ใช่นี่ข่าวนะ
ขาวหนึ่ง นะคะสีฟ้านะคะ
นอนขาไปบอกตื่น
ถ้ามันสิปิ้นนั่นนะเนี่ย
ได้ให้หลายปีโทรทัศน์นอนซื่อๆลังมือ
มันต้องเข้าไปใส่เบิร์ดนะปิ้น
บ่รู้จะว่าเพิ่นคืนความสุขให้ประชาชน
ใส่เครื่องปิ้นอยู่ใส่
แล้วพ่อก่อยได้นอนเนาะ
การประกวดนี่คือว่าการประกวดเทพีผีปันโหลด
เอาคือว่าจังซั่น
เอาเวทีอื่นเพิ่นประกวดเพราะว่าอันนี้
ไปล้างมืออีกแล้ว
ประกวด
1 นาทีผ่านมา
เอาคิดประกาศ วางแล้วก็ขนม
อันขีดขีดสามขีดนะเนาะ
แล้วก็จะลาไปก่อนนะคะ ขอกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โคล่า